คลาวด์คอมพิวติ้งหรือการประมวลผลแบบคลาวด์คือเทคโนโลยีระบบคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการเครือข่ายออนไลน์ทุกรูปแบบ เช่น การประมวลผล บริการซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน บริการฮาร์ดแวร์ หรือโครงสร้างพื้นฐานไอที เช่น ระบบเซิร์ฟเวอร์ ระบบเครือข่าย พื้นที่จัดเก็บ ระบบจำลองคอมพิวเตอร์ Virtual Computer เป็นต้น ประเภทของการให้บริการ Cloud Cloud Service มีอยู่ สาม ประเภท คือ Infra as a Service สอง Platform as a Service สาม Software as a Service หากแบ่งระดับการให้บริการคลาวด์สามารถแบ่งออกเป็นส่วนย่อยได้อีก เก้า ส่วน ตามภาพด้านล่างได้แก่ Network Storage Service Virtualization โอ เอส Middleware Runtime Data และ Application ทั้งนี้หากเป็นการให้บริการคลาวด์แบบ Infra as a Service ก็จะครอบคลุมในส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์เป็นสำคัญได้แก่ Network Storage Service และและ Virtualization หากเป็น Platform as a Service ก็จะมีบริการเพิ่มเติมคือได้แก่ โอ เอส Middleware และ Runtime ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นตัวเครื่องมือที่ใช้ในการเป็น Develop Tool เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันต่อไป และสุดท้ายแบบที่ สาม Software as a Service ก็จะมีส่วนในเพิ่มของ Data และแอปพลิเคชัน ในส่วนของ Data ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นเทมเพลตในการทำนำเสนอหรือเป็น Material เพื่อให้แอปพลิเคชันใช้งานได้ต่อไป ส่วนแอปพลิเคชันก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำงานต่างๆ เป็นโปรแกรมประยุกต์ที่อาจจะรันอยู่บนเว็บแอปพลิเคชันเป็นต้น รูปแบบ Cloud Computing มี สาม รูปแบบคือ หนึ่ง Public Cloud หมายถึงบริการ Cloud Computing ที่เปิดให้สาธารณชนใช้และหน่วยงานต่างๆ ให้ใช้งานเช่าทั่วๆไป ข้อดีคือเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่เช่าตามขนาดหรือบริการที่เหมาะสม ซึ่งจะขยายสเกลหรือเพิ่มขนาดหรือลดการใช้งานได้ตามความต้องการ ค่อนข้างคล่องตัวในการใช้งาน สอง Private Cloud หมายถึงบริการ Computing Computing สำหรับหน่วยงานหรือองค์กรใดๆ หนึ่งเพียงองค์กรเดียว ซึ่งมีความมั่นคงปลอดภัยมากกว่า กำหนดการตั้งค่าได้มากกว่า แต่ความคล่องตัวในการขยายหรือลดขนาดทำทำได้แย่กว่าแบบ Public Cloud และ สาม Hybrid Cloud หมายถึงการบริการ Computing ที่มีลักษณะผสมทั้งสองรูปแบบที่เป็น Public Cloud และ Private Cloud ซึ่งมีจุดเด่นคือมีความยืดหยุ่นในเรื่องการจัดการข้อมูลความเป็นส่วนตัวได้ดีกว่า ข้อดีของการ Cloud Computing หรือเพราะอะไรเราใช้ Cloud Computing คือ หนึ่ง ประหยัดต้นทุนในค่าใช้จ่ายสามารถเริ่มใช้งานได้ทันที สอง ช่วยลดความเสี่ยง สาม เข้าถึงได้ง่ายใช้งานรวดเร็ว สี่ มีความยืดหยุ่น ห้า มีความมั่นคงปลอดภัยในระดับหนึ่ง หก มีมาตรฐานมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐาน ข้อจำกัดในการใช้ Cloud Computing หรือว่าก่อนที่เราจะใช้ Cloud Computing เนี่ยเราต้องรู้ข้อจำกัดของเรื่องพวกนี้ก่อน หนึ่ง Cloud Computing ถ้าเกิดจะใช้งานให้มีประสิทธิภาพต้องมีอินเทอร์เน็ตใช้งานตลอดเวลา Cloud สอง Cloud Computing ยังมีปัญหาเรื่องข้อมูลความเป็นส่วนตัวและการละเมิดลิขสิทธิ์ สาม ค่าใช้จ่ายในระยะยาว การเช่า Cloud Computing เป็นรายเดือนหรือรายปี หากมองในระยะบอกหากมองในระยะยาว การซื้อฮาร์ดแวร์หรือระบบของตัวเอง หรือจ้างพัฒนาระบบของตัวเองในเพื่อใช้ถาวรอาจจะอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่า สาม Cloud Computing เป็นบริการของผู้อื่น ดังนั้นการที่เราปรับแต่งหรือต้องการปรับแต่งอะไรต่างๆ อาจมีข้อจำกัด สี่ ห้า ข้อมูล Cloud Computing แม้จะมีความปลอดภัยแต่ความความมั่นคงปลอดภัย แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดข้อมูลรั่วไหลหรือข้อมูลสูญหายได้ ซึ่งเกิดจากการที่ให้ผู้ผู้ให้บริการขาดความเชี่ยวชาญหรือไม่มีมาตรฐาน รวมถึงพฤติกรรมของ End User ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงได้ ดังนั้นถ้าเราจะใช้บริการคอม Cloud Computing ใดๆ ก็ควรจะเลือกผู้บริการที่มีมาตรฐาน มีความน่าเชื่อถือ ตัวอย่างของ Cloud บริการ Cloud ที่เป็น Infrastructure และ Platform as a Service ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์ที่ให้บริการทั้งในระดับนานาชาติ ระดับท้องถิ่น แล้วก็ในระดับรัฐบาลนะครับ ก็ตัวอย่างที่เป็นระดับนานาชาติก็อย่างอย่างเช่น Amazon Microsoft Azure Google Huawei หรือ Alibaba พวกนี้จะเป็นแบรนด์ที่ให้บริการระดับนานาชาตินะครับ ในระดับถัดไปก็จะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในระดับภูมิภาคของเราหรือในประเทศไทยนะครับ เช่น ซี เอส แอล นะครับ หรือ ซี เอส Lock นะครับ หรือนิพาคลาวด์นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นบริการคลาวด์ของรัฐบาลนะครับ ก็ของเราจะเรียกว่า จี ดี ซี ซี นะครับ ที่จะดูแลโดยกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับผมและบริการคลาวด์ที่เป็นในรูปแบบ Software as a Service นะครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับ Office สามหกห้า หรือ Google Workspace ซึ่งทั้งสองบริการนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็น e-office นะครับ ก็คือสามารถทำงานใช้ในการจัดทำงานเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็จัดการนัดหมายหรือวิดีโอประชุมก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลได้อีกด้วยนะครับผม นอกจากนี้ครับก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆที่ทำงานในรูปแบบคลาวด์ที่เป็น Software as a Service ที่น่าสนใจนะครับ ก็ผมก็ขอแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้งานในการออกแบบแล้วก็จัดทำมีเดียในรูปแบบต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Document ไฟล์ภาพอินโฟกราฟิกนะครับ ไฟล์นำเสนอนำบัตรนะครับ หรือโปสเตอร์เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็น Zoom นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดประชุมออนไลน์นะครับ ซึ่งทั้งสองโปรแกรมนะครับ ทั้ง Canva แล้วก็ Zoom เนี่ยครับ ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดใช้งานให้ฟรีนะครับผม ทั้งคู่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากในการทำงานต่างๆนะครับผม ในแง่ของการเปรียบเทียบในการใช้บริการคลาวด์หรือจะไม่ใช้บริการคลาวด์นะครับ อย่างผมขอให้ยกตัวอย่างนะครับ ก็บริการที่ไปเอ่อบริการที่ใช้งานในรูปแบบเดียวกันก็คือใช้เพื่อจัดเก็บข้อมูลนะครับ ผมก็ขอจะเปรียบเทียบระหว่างบริการของ Google Drive นะครับ กับกับการที่เราซื้อ Flash Drive ด้วยตัวเองนะครับ ก็อันนี้ผมจะเทียบเป็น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 อยู่สี่ประเด็นนะครับ ถ้าระหว่างเราใช้ Google Drive กับเราซื้อซื้อ Flash Drive นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการซื้อ Flash Drive หรือว่ามันต้องการพื้นที่จะเพื่อจัดเก็บข้อมูลประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิกเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยนะครับ ถ้าเราซื้อ Flash Drive เนี่ย เราก็จะต้องซื้อด้วยเงินเนี่ยประมาณ ร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Google Drive เนี่ย เราสามารถใช้งานได้ฟรีทันที ส่วนส่วนในแง่ในการเข้าถึงหรือการเชื่อมต่อเนี่ย Flash Drive เนี่ย เราต้องพกติดตัวไปตลอดเวลา แล้วก็เชื่อมต่อหรือใช้งานได้ทีทีละเครื่อง แต่ถ้าเกิด Google Drive เนี่ย เราสามารถใช้ User และ Password เนี่ย ถ้าเกิดเราจำได้เนี่ย เราก็สามารถเข้าไปใช้งานได้กับทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าพร้อมกันได้ได้หลายเครื่อง แล้วก็สามารถแชร์ไฟล์ร่วมกันกับผู้อื่นได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปไล่เสียบจากเครื่องจากเครื่องของเราไปเครื่องของเพื่อน แล้วก็เครื่องของเพื่อนไปเครื่องของเราไปสลับไปสลับมานะครับ แล้วก็ในแง่ความปลอดภัยหรือการเก็บรักษาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเราเป็น Flash Drive เนี่ย มันก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นขนาดเล็กนะครับ อาจจะสูญหายได้ง่าย นอกจากนี้ถ้าเกิดเราไปเสียบในคอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในการติดไวรัสนะครับ ถ้าเกิดติดไวรัสเนี่ย Flash Drive นั้นน่ะ ถ้าเกิดเราเก็บข้อมูลไว้เลยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ข้อมูลนั้นน่ะ มันก็จะหายไปหมดเลย ไม่สามารถยากที่จะกู้คืนหรือว่าเอ่อกำจัดไวรัสออกไปให้หมดได้ นอกจากจะแก้ปัญหาได้เพียงเดียวคือ format format flash drive นั้นทิ้งไปเลยนะครับผม ในขณะในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้ Google Drive เนี่ย สิ่งที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยก็คือเราต้องระวัง user password ของเรานะครับ ถูกผู้ไม่หวังดีรู้แล้วก็ถูกขโมยข้อมูลลบข้อมูลลบข้อมูลออกไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปล็อกอินในที่สาธารณะเราก็ต้องระวังในส่วนนี้เหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็ในแง่ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น Flash Drive เนี่ยครับเราก็จะทำได้เพียงแค่ว่าเก็บบันทึกข้อมูล เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีใช้ Google Drive เนี่ยก็ ก็จะมีบริการอื่นๆเสริมของที่เป็นของบริการของ Google นะครับ เช่นของ Google Workspace นะครับ เช่นเอ่ออย่างเช่น เช่น Google Doc นะครับ หรือว่า Spreadsheet นะครับ หรือหรือ Google Presentation นะครับผม นี่นะครับที่เราเปรียบเทียบของ Google Drive กับ Flash Drive ที่ใช้บริการที่ สิบห้า กิกนะครับ ก็จะเห็นถึงว่ามันยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แต่ครั้นี้ถ้าเกิดเราลองปรับ ความต้องการในการใช้งานเป็นระดับ หนึ่งร้อย กิกนะครับ เราก็จะพบว่าถ้าเราใช้ Google Drive เนี่ย ในระดับ หนึ่งร้อย กิกเนี่ยเราต้องเสียค่าบริการเป็นรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ เช่น ถ้าเกิดเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะใช้เงินประมาณ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน แล้วก็ในรายปีเนี่ยเราจะใช้เงินประมาณ แปดร้อยสี่สิบ บาทต่อปี ซึ่งถ้าเกิดเรามาเทียบถ้าเกิดเราจะซื้อ Flash Drive ครั้งเดียวนะครับ ที่มีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ก็จะใช้เงินประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทจนถึง สี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะทำให้เห็นถึงต้นทุนนะครับ ในการเลือกใช้บริการ Cloud Service หรือว่าการซื้ออุปกรณ์เป็นของตัวเองนะครับ ว่ามีข้อมีข้อดีข้อเสียหรือข้อจำกัดอะไรนะครับผมซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องทำการตัดสินใจในการเลือกใช้ เลือกใช้ว่าจะเลือกใช้การเก็บข้อมูลแบบไหนถึงจะมีความเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มสาธิตในการใช้งานบริการ Cloud ครับที่เป็น Google Drive นะครับ เพื่อ จัดเก็บข้อมูล นะครับ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้ผู้อื่นได้ใช้งานนะครับ โดย Google Drive นะครับ ก็สามารถใช้งานผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ได้ทันทีนะครับ ก็ผมจะเริ่มโดยการเข้าไปที่เบราว์เซอร์ที่ผมต้องการใช้งานครับ อันนี้ผมจะใช้สาธิตนี้ก็จะใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เมื่อมาถึงเข้า เบราว์เซอร์ Chrome ครับ ก็ผมเดี๋ยวขอจะใช้เข้าในโหมดผู้มาเยือนครับ เหมือนว่าเป็น ผู้ใช้งานใหม่เลยนะกันครับเมื่อ ผมก็จะไปที่ address นะครับ address ตรงบล็อกตรงนี้ผมก็จะพิมพ์คำว่า Google Drive นะครับ เมื่ออันนี้ก็จะเห็นนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ ผมก็จะเลือก อันแรกเลยละกันนะครับ เป็นอันนี้ Google Drive อ่ามาพอมาถึงด้านนี้ครับ ก็จะเป็นหน้าแรกของ Google Drive ครับ ก็ ผมก็เริ่มไปคลิกไปที่ปุ่มสีน้ำเงินครับเขาเรียกว่าไปที่ Drive นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้ครับไปที่แดง อันนี้ก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าบริการเนี้ยให้ฟรีนะครับ สิบห้า กิกะบิตกิกะไบต์นะครับ ผมลงกดปึ๊บ อ่าเดี๋ยวลงชื่อเข้าใช้ก่อนลองลองชื่อไปที่ Drive หรือลองลองลงชื่อเข้าใช้ก็ทับไปที่ Drive ปึ๊บ อ่าเมื่อมาถึงนะครับ ก็ระบบเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยใช้ Gmail นะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ ก็ผมก็จะลองพิมพ์เข้าไป โอเคมาแล้วครับ ก็อันนี้หลังจากล็อกอินเข้ามาใช้งานครับผมอันนี้ก็จะถ้าเกิดเป็นการใช้งานครั้งแรกเนี่ย ก็จะมีการแนะนำรูปแบบการใช้งานอะไรเบื้องต้นให้เรานะครับ ก็ลอง ติ๊กแล้วเราอ่านดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ อ่ะมาถึงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นไดของฉันนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เวลาถ้ามองมาถึงเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเป็นพื้นที่ให้เราสามารถให้ให้เราสามารถอัปโหลดไฟล์ได้นะครับ ก็ ให้ไปที่ปุ่มด้านซ้ายครับ หรือเรียกเรียกว่าใหม่นะครับ ใหม่นี่คืออัปโหลดข้อมูลใหม่ หรือสร้างไฟล์ข้อมูลใหม่นะครับ ก็กดใหม่หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าระบบก็จะถามว่า เออคุณต้องการอัปโหลดไฟล์เลยไหมหรือคุณต้องการโฟลเดอร์ในนี้ผมขอให้สร้างโฟลเดอร์ก่อนครับ ปุ๊บ สร้างโฟลเดอร์ผมจะตั้งชื่อว่า doc document นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผมปุ๊บ เมื่ออันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของเรานะครับ จากที่เรานะครับสร้างโฟลเดอร์ document หมายเลขหนึ่งไปแล้วนะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิก เข้ามานะครับปุ๊บ คราวนี้ผมก็เลยอยากจะลองอัปโหลด ไฟล์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ผมก็อาจจะคลิกที่ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์ นะครับ ก็ผมก็ไปที่ใน My Download แล้วกันนะครับ ผมก็จะลองอัพ โลโก้นะครับโลโก้ เอ็ม ยู สองอันก่อนปึ๊บ เมื่อรอสักครู่นะครับ ระบบมันก็จะอัพให้นะครับปึ๊บอ่าไฟล์ก็เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์โลโก้ที่ขึ้นมาครับ คราวนี้ในการอัพอัพข้อมูลเนี่ยเรานอกจากว่าเราจะอัพ ด้วยการคลิกปุ่มว่าใหม่แล้วเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการ drag and drop เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอย่อ เข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมนะครับ ผมก็สามารถเอาโลโก้นะครับ ที่เป็น เอ็ม ยู Back นะครับ ลาก select นะครับ แล้วก็ลากมาปึ๊บ รอสักครู่ก็เห็นไหมครับ ก็จะกด โลโก้ที่ถูกอัปโหลดขึ้นมาในโฟลเดอร์ document หนึ่งแล้ว คราวนี้ เราสามารถตั้งค่าการแสดงผลได้นะครับ โดยที่ไปที่มุมบริเวณด้านขวาตรงมุมมองนะครับ นี้จะแสดงแบบเหมือนเป็น detail นะครับ อันนี้แสดงเป็นโชว์รูปเหมือน preview ให้เห็นนะครับผม เมื่อเรา สร้างข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราต้องการแบ่งปันให้คนอื่นไปดูหรือให้ให้ไปใช้งานเนี่ย เราสามารถทำได้โดยการ คลิกขวานะครับปุ๊บ อ่าเราก็เลือก รับการแชร์นะครับ เมื่อรับการแชร์เห็นครับ ก็ ก็มีรูปแบบการตั้งค่าการแชร์อยู่ ก็ให้ดูได้การเข้าถึงทั่วไปนะครับ อันนี้จำกัดก็คือเป็นใช้แค่คนเราตัวคนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้คนอื่น สามารถเข้าถึงได้นะครับ เราก็สามารถว่าทุกคนที่มีลิงก์เป็นต้นนะครับ ปึ๊บ อ่าถ้าเกิดทุกคนที่มีลิงก์เนี่ย ทุกคนที่มีลิงก์ก็คือเราส่งลิงก์ให้ใคร คนนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ นำไปดูทันทีผมก็ลองดูครับ นี่อันนี้เป็นคัดผมก็คัดลอกลิงก์นะครับปึ๊บหนึ่งที อันนี้บอกว่าคัดลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง วางใน Notepad ให้ดูก่อนนะครับ อ่า ก็จะเป็นลิงก์ยาวๆแบบนี้นะครับ ผมก็ ขอ copy นี้ลิงก์ครับ ไปเข้าผ่านเบราว์เซอร์ตัวอื่นนะครับ ว่าผมสามารถเข้าดูรูปนี้ได้ไหมนะครับ ผมเข้าเป็น หมวด new private นะครับปึ๊บ ถ้าเกิดผมวางลิงก์เมื่อกี้นะครับ enter อ่าเห็นไหมครับ ก็ ลิงก์จากลิงก์เมื่อกี้นะครับ ที่เขาส่งให้ผมให้มาครับ ก็จะขึ้นตาครับ ซึ่งคนใช้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ทันทีครับ กดดาวน์โหลด นะครับ ก็รูปนี้ก็จะถูกดาวน์โหลดเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งครับผม ต่อมานะครับ ก็อาจจะเป็นถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนแปลงลิงก์นะครับ ก็ให้จำกัดคนเฉพาะคนบางคนสามารถเข้าดูได้เท่านั้นนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนไปจำกัดก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ อ่าลองพิมพ์เมลที่เราอยากจะให้คนอื่นเข้าไปดูนะครับ เข้าเฉพาะคนนั้นเข้าไปดูได้เท่านั้นครับเห็นผม โอ้นะครับ โอเค อันนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งให้เขาได้นะครับ ว่าสามารถเป็น editor หรือเป็น เป็นผู้อ่านได้เท่านั้นนะครับ มีสิทธิ์อ่านเท่านั้น แสดงความเห็นได้แล้วก็เป็น editor คือสามารถปรับปรุงหรือแก้ไขไฟล์นี้ได้นะครับ ก็ผมจะตั้งให้เขาแค่อ่านได้อย่างเดียวนะครับเมื่ออ่านเสร็จแล้วผมก็กด ส่งนะครับ ผมก็กดส่งปุ๊บอ่า อันนี้ก็ระบบก็ทำการอัปเดตสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่แชร์อีกทีหนึ่งนะครับ รูปแบบนี้ครับก็คือแชร์ให้ผมเนี่ยมีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะครับผมก็ลองคัดลอกลิงก์ครับปุ๊บ เสร็จนะครับผมอ่าคราวนี้ผมก็จะไปที่อีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับ ไปที่โหมด private ก่อนนะครับ
ผมลองกด อันนี้ครับ อันนี้คือเป็นลิงก์ที่แชร์โดยระบุตัวตนเข้าไปนะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ระบบ ก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยคุณเข้าดูไม่ได้นะ ต้องล็อกอินเข้าใช้งานก่อนนะถึงจะเข้าใช้งานได้ เดี๋ยวผมก็จะลองใช้ user ที่ผมเพิ่งแชร์ไปนะครับ เห็นไหมครับ จากภาพก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ผมเนี่ย ภาพภาพนี้ก็คนที่ชื่อที่ผมเมลที่ผมเนี่ยก็สามารถเข้าถึงภาพที่ เข้าเข้าถึงภาพได้แล้วนะครับผม อ่ะต่อมาครับ ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกการเข้าถึงนะครับ ก็มาที่แชร์นะครับ หรือปรับสิทธิ์ก็ได้นะครับ เราก็สามารถปรับสิทธิ์ได้ว่าให้เขาเป็นไรหรือ ยกเลิกสิทธิ์เขาไปเลยครับ ก็กดยกเลิกเห็นไหมครับ ก็บันทึก ผมก็จะลองเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดลิงก์เดิมครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็มันก็จะขึ้นทันทีเลยครับว่าเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงเลยนะ กลับมาอีกครั้งตรงหน้านี้นะครับ ก็สมมติว่าถ้าเกิดเราไฟล์ ถ้าเกิดเรามีเพื่อ ไม่เราไม่ใช้งานแล้ว เราหรือว่าเป็นไฟล์ที่ซ้ำอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกได้ครับ ก็เลือก ปึ๊บครับคลิกขวานะครับ เลือกนำออกนะครับ ไฟล์ก็จะถูกนำออกไปจากโฟลเดอร์นะครับ แต่คราวนี้ก่อนเพราะเมื่ออันนี้การนำออกเนี่ยเป็นการแค่เอาไปเก็บไว้ในถังขยะเฉยๆนะครับ ซึ่ง เราสามารถลบทิ้งได้ในถังขยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติไฟล์ตรงเนี้ย มันจะถูกเก็บไว้ใน สามสิบ วันมันถึงจะค่อยถูกลบออกไปอย่างถาวรนะครับผม เลือกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดลบ อันนี้ไฟล์ก็จะถูกลบไปถาวรครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้พื้นที่ในการจัดเก็บคืนมานะครับผม ครับ คราวนี้ ก็ถ้าเกิดเราเลือกใช้ถ้าเกิดเราไปใช้งาน Google Drive ที่อื่นๆนะครับ ก็ที่เป็นเครื่องสาธารณะหรือเครื่องที่ไม่ใช่ที่เราใช้งานประจำนะครับ ก็ควรจะทำการ ล็อกเอาท์นะครับ หรือออกจากระบบก่อนนะครับ ก็คลิกออกจากระบบนะครับ แล้วก็อาจจะต้องกดนำบัญชีออกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ก็กด ปึ๊บนำออกไปเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ก็ขอจบเสร็จสิ้นในการใช้งาน Google Drive นะครับผม